สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง จารย์หลอยมาเห็นขาเนื้อห้อยอ้นต้น มื้อนี้สิเอาไปซอยจุหลังเวทีครับ อยู่อำเภอรัตนบุรี แต่ว่าตอนนี้อยู่ไสก่อนครับนี่
นาวิไลเกษตรครับ
นาวิไลเกษตร ก่อนสิเข้าร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ได้แล้วซอยจุสำหรับผู้ใดอยากส่งท้ายปีเก่า แต่ว่าส่งท้ายแล้วเมื่อคืนนี่ มื้อนี้ต้อนรับปีใหม่ครับ สนับสนุนซอยจุนะครับ มื้อนี้จารย์หลอยสิเอาไปเฮ็ดอยู่หลังเวทีนะครับ เห็นเนื้องามๆก็เลยจอดเลย ขาเนื้อห้อยอ้นต้นครับลูกพี่นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงให้ก่อน เอาตัวไปพลอยเด้อลูกพี่เด้อ เครื่องในหลายๆเด้อ ตับเด้อ <laughs> ลูกค้าผมมักตับหลาย นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปพ้อกันหลังเวทีพุ้นละเฮา เดี๋ยวสิไปซอยจุสู่เบิ่งนะครับ นี่เพิ่นกำลังปาดขางัวอ้นต้นเลยครับ <laughs> ให้ลูกพี่เราจัดให้ตัวงามๆนะครับ นี่เอื้อยเราก็ไปซอยจุคือกัน ทั้งในเน้นแต่ตับว่าซั่น ให้ลูกพี่มันเด็ดให้ก่อนนั่งคน ป๊อด ปาดขา เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องหน้าเบิ่งก่อน นี่นะครับ ป๊อดโถ นี่ลูกพี่เราปาดให้แล้วครับ ปาดขาให้เลยบาดนี้ ขาหลังเลยงามๆเลยครับ ซี้นใหม่ๆสดๆเด้อพี่น้องเด้อ เอา โอ้ หน้าตับเบิ่งติล่ะ นี่ทีมงานข่อยมักแต่ตับเลย <laughs> ฝากทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับ บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ หลอยชาแนลนะครับ ชื่อช่องยูทูบหลอยชาแนลนะครับ มื้อนี้ได้มาซื้อซี้นนำลูกพี่เพิ่น <laughs> สวัสดีปีใหม่พี่น้อง นี่ครับรถผม โอ้ คุณพี่แล้ว เอื้อยเราก็มาซื้อซี้นไปจุนำคือกันนะครับ นี่ โอ้ มีไส้อ่อนพร้อม งามงามงาม อุ้ย ตัวนี้มันคืองามพี่น้อง ขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆครับ ป๊าดโธ่ นี่ละ จังบักสังครับบัดนี้ นี่ ไปฮอดก็สิไปซอยได้บัดนี้ มีบีขวดพร้อมบ่ครับนี่ อยากได้บีขวดจักขวด ย่านลืม ย่านลืม เพียงงามๆ
แถมบี บีแท้เด้อนี่เด้อ
จ้า
มีพกพร้อมค่ะ
โอ้ มีพกพร้อม นี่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  ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ แถมบีพก นี่พระเอกเต้เอ้ย ลุงตู่เอ้ย เจ้ามักขนาดได้เนี่ย ลุงตู่ในทีมคอนวอยนะครับ พระเอกเต้ในทีมพระเอกนะครับ ทีมพระเอกนางเอกเข้านี่ครับ บีพกเด้อพระเอกเต้เด้อ วันนี้ก็ขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับ ขออนุญาตขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับ ซอยจุ 14 กล่อง พี่ธนพัฒน์ 3 กล่องนะครับ นี่นะครับ แหม ประเทศไหนนะครับ เครื่องในผมตัวนี้บ่เอาก็ได้ครับนี่ เออ เอา ผมอยากเน้นแต่ตับนั่นละ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ของผมบอกครับ เรื่องของผม
หอมข้าวคั่วใบบักเวอร์นั่นเลย
อันผมแวะแม่นครับ ผมเอา 1,000 ครับ ครับผม
เดาน้ำได้เด้อ
จ้า
เอาลูกเหรอ
โอ้ ของพี่เพิ่น
300 จ้า
<coughs> ของผมเอา 1,000 เพราะว่ามื้อนี้ออเดอร์หลาย <laughs> โอ้ มีเติมให้พร้อม ขอบคุณครับ นี่นะครับ เครื่องใน โอ้ย บักหลายเลยพี่น้อง ครับ บ่มีฮอดไส้อ่อนพร้อม
จ้า มีไส้อ่อน
นี่ก้อนที่สองขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ซื้อ 1,000 บ่แม่นได้งัวน้อยเป็นตัวพุ่นติผมอ่ะ <laughs> อ่ะ มื้อแลงครับพี่น้อง พ้อกันอยู่อำเภอรัตนบุรีนะครับ นี่มีศิลปินรับเชิญพร้อมในมื้อแลงนี่นะครับ พ้อกันในกลุ่มปิดคือเก่านั่นล่ะ เพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
ตื้มอีกก็ได้
โอ้ ตื้มอีกแล้ว โอ้ย ลูกพี่ข่อย พอสิได้มาซื้อเจ้าดูๆ ล่ะบาดเนี่ย คือจังซี่เนี่ย ผมไปเฮ็ดซอยจุหลังเวที พี่น้องทางไกลเพิ่นทักมาหา เพิ่นก็ว่าเอาให้ผู้นั้นกล่องหนึ่ง ให้ผู้นี้กล่องหนึ่ง พระเอกนางเอกแดนเซอร์หมอลำ ผมก็เลยเฮ็ด ได้บีพกพร้อม เอื้อยเล่าให้ เอ้ย
ผักกะเดาพร้อมเด้อหัวหน้า
โอ้ ผักกะเดาพร้อมบ่ อันนี้
ผักกะเดาบอกกัน
โอ้ พริกป่นข้าวคั่ว มีบ่พริกป่นข้าวคั่ว โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เมื่อยจังบักสังบัดนี้ สิจื่อไว้พี่น้อง ร้านนี้ สุดยอดเลย นี่ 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 นาวิไลเกษตรครับ นี่ครับ เทคโนโลยี มหาสารคามนะครับ อยู่หน้านี่เลยพี่น้องครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ แวะอุดหนุนเพิ่นได้ บอกว่าเบิ่งคลิปจารย์หลอยแล้วมาซื้อ เพิ่นสิแถมพิเศษนะครับ นี่ แก้ว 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 อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตโอนเงินให้เพิ่นก่อนบาดนี้ ขอบคุณครับ อ้ายไส้ครับ ขอบคุณครับ สิได้เดินทางต่อบาดนี้ โอนเงินให้เพิ่นใส่นี่ก่อนเนาะ โอเคครับ เนื้อใหม่ๆ สดๆ พี่น้อง ฝากร้านเพิ่นนำหน่อยเด้อ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง หลังจากที่ได้เนื้อแล้ว สิออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่นาวิไลเนาะ นาวิไลอันวิทยาลัยเกษตรนะครับ มหาสารคามเทคโนโลยีนะครับผม บาดนี้สิขอเดินทางต่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังได๋พ้อกันพุ้นละ รัตนบุรีนะครับ ตอนนี้จารย์หลอยก็จอดซื้อเนื้อเรียบร้อยนะครับ ผักนางอ่างหญ้าเตรียมไว้เบิดแล้วนะครับ ซื้อเนื้อ 1,000 นะครับ มื้อนี้นะครับ ร่วมผักร่วมหญ้าร่วมกองร่วมอีหยังเนี่ยหลายแนวนะครับเนาะ เอา ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเด้อ ขอบพระคุณ สบายดีปีใหม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ พรใดที่ว่าเลิศ พรใดที่ประเสริฐนะครับ แนวใดบ่ดีให้มันหนีไปกับปีเก่านะครับ ปีใหม่ก็ขอให้สุขสมหวังปรารถนาทุกๆ ท่านนะครับเด้อนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีสุขุสุขคนครับ ที่เมตตากรุณาทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ มื้อนี้จารย์หลอยกะเป็นตัวแทนนะครับ ให้เพิ่นที่ผู้เพิ่นสั่งซอยจุมา ถือซะว่าเลี้ยงปีใหม่ทีมงานนะครับ ว่าสิเป็นคอนวอย ว่าสิเป็นแดนเซอร์ ว่าสิเป็นพระเอกนางเอก ว่าสิเป็นทีมงานโซเฟอร์รถ หรือว่าทุกๆ ตำแหน่งของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องสั่งจองมาได้ ตอนนี้ออเดอร์จารย์หลอยก็ได้อยู่ประมาณ 17 กล่องนะครับ พี่สาวโคราช 14 นะครับ พี่ธนพัฒน์ 3 นะครับ ส่วนป๋าสมบัติเดี๋ยวจังทักหานะครับ พี่พิไลครับว่าเดี๋ยวสิทักหาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เมื่อคืนมาลัยพี่พิไลเด้อ เมื่อคืนเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ 800 คะแนน เพิ่นว่าให้มาลัยปีใหม่ว่าซั่น ขอบพระคุณครับนะครับเนาะ จังใดกะฮักแพงแบ่งปันเด้อพี่พิไลนะครับ รวมไปถึงพี่น้องป้องปายเฮาสุขุสุคนนะครับ ป๋าประมาณนำเด้อ ป๋าประมาณ คันได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ป๋าประมาณเด้อนะครับ นะครับ หลายๆ ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามด้วยนะครับ ลูกพี่หลายๆ ลูกพี่นะครับ ลูกพี่หลายๆ ท่านนะครับ แล้วก็พี่สาวหลายๆ คนนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ถือซะว่าทีมงานเฮากินปีใหม่เนาะครับเนาะ นะครับ จารย์หลอยก็สิเฮ็ดซอยจุให้นะครับ ซื้อเนื้อไป 1,000 นะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดได้จักกล่องก็จั่งว่ากัน พี่น้องเพิ่นว่ามื้อนั้น โอ้ย ซี้นมันบ่มีเครื่องในว่าซั่น มื้อนี้เครื่องในเต็มเลยมื้อนี้ บ่ต้องห่วงนะครับผม เดี๋ยวจารย์หลอยสิจัดให้เต็มที่เลยนะครับเนาะ มื้อนี้ละนะครับ ลุงตู่ลาวผันมักว่าขมๆ จักหน่อย ก็เลยได้บีขวดไปนำ บีขวดพ่อใหญ่หม่ำ ขออนุญาตโฆษณาให้ลาว <laughs> บีขวดพ่อใหญ่หม่ำ โอ้ สิไปลองเบิ่งกันนะ บีขวดพ่อใหญ่หม่ำ แต่ว่าบีพกเพิ่นก็ให้มา บีแท้ที่มันมีพกนำนะครับพี่น้อง เพิ่นให้มานำนะครับ ผักนางอ่างหงาเตรียมไว้เบิดแล้วตอนนี้นะครับ เมื่อคืนนอนอยู่บ้านสามหลัง เพราะว่าเล่นอยู่ไอ้โคกโพธิ์ชัยกลับออกมาก็เลยมานอนอยู่นี่นะครับ ตื่นขึ้นมานี่ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 กว่าๆ แล้วนะครับ อีกประมาณ 100 กว่าโลก็ถึงนะครับ ไปนี่ก็ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็ไปสุวรรณ สุวรรณก็ไปท่าตูมนะครับ ท่าตูมก็ฮอดรัตนบุรีนะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางนะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับสำหรับท่านที่สนับสนุนซอยจุนะครับ สำหรับท่านที่นะครับ เมตตากรุณากับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะครับ เดี๋ยวจังใดไปฮอดหลังเวที จารย์หลอยกะสิไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ กะสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ว่าทีมงานเฮาฮอดแล้ว ตั้งเวทีได้ส่ำใดจังใดจังใดนี่ครับผมเนาะนะครับ รวมไปถึงไลฟ์สดสิซอยจุให้พี่น้องเบิ่งแบบสดๆ เลยนะครับเนาะ ฝากพี่น้องป้องปายเฮาเด้อ อยากให้ผู้ใดนะครับ ปีใหม่แล้ว อยากเอาซอยจุแทนคำขอบคุณ ซอยจุแทนใจ ว่าซะ ว่าง่ายคือซอยจุแทนใจให้ทีมงานเฮา อยากให้ผู้ใดก็ทักมาหาจารย์หลอยส่วนตัวนะครับผมเนาะ เฟซบุ๊กหลอยวันแมนโชว์นะครับ หลอยหอหีบ ลอลิง ออ่าง ยอยักษ์ แล้วก็เว้นวรรคจักหน่อย วันแมนโชว์ ทักแชทมาเลยนะครับ เดี๋ยวจารย์หลอยสิไปมอบให้ฮอดมือ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งพร้อมนะครับเนาะ นะ หรือว่าอยากให้มาหลอกมาไล่ผู้ใด ผ่านจารย์หลอยก็ทักทายมาได้นะครับ จารย์หลอยยินดีรับใช้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ คลิปนี้ เอาเดินทางก่อนบัดนี้ ปลายทางรัตนบุรี บ้านบ่าวเอกนะครับผม แต่จะโทรหาเพิ่นอยู่ บ่าวเอกรัตนบุรีนะครับผม โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ เดินทางแล้ว จวดจวด